สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวของยานยนต์และยานพาหนะต่างๆ รวมไปถึงเรือรบที่สำคัญของกองทัพเรือไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือรบที่มีความสำคัญและน่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือเรือหลวงหนองคาย หรือ HTMS Nong Khai ที่ถือได้ว่าเป็นกำลังทางทะเลที่มีบทบาทสำคัญต่อการป้องกันประเทศของไทย เรือหลวงหนองคายเป็นเรือคอร์เวตที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในหลากหลายด้าน ทั้งการลาดตระเวนคุ้มกันการป้องกันภัยทางอากาศรวมไปถึงการปราบเรือดำน้ำโครงสร้างของเรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งแรงและทันสมัย ใช้เทคโนโลยีที่กองทัพเรือไทยเลือกมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจุดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความคล่องตัวและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบครัน ในด้านขนาดเรือหลวงหนองคายมีความยาวประมาณกว่า 80 เมตร กว้างกว่า 10 เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ตัน ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการปฏิบัติภารกิจทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 25-28 นอตทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วทันต่อสถานการณ์ โดยเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นดีเซลสมรรถนะสูงที่สามารถขับเคลื่อนได้อย่างมั่นคง ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เรือลำนี้ติดตั้งปืนใหญ่เรือขนาด 76 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำและรุนแรง รวมถึงปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร และ 20 มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบยิงตอร์ปิโดเพื่อต่อต้านเรือดำน้ำ และระบบปล่อยจรวดเพื่อต่อต้านเรือผิวน้ำ เรียกได้ว่าเป็นเรือที่มีขีดความสามารถรอบด้าน ทั้งการป้องกันและการโจมตี อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งบนเรือหลวงหนองคาย ซึ่งช่วยให้การตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและทางทะเลทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว พร้อมระบบสื่อสารที่ทันสมัยทำให้สามารถเชื่อมต่อและประสานงานกับเรือรบลำอื่นๆ ได้อย่างราบรื่น นอกจากภารกิจด้านการรบเรือหลวงหนองคายยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการอพยพผู้ประสบภัย การลำเลียงเสบียงและสิ่งของจำเป็น รวมถึงการสนับสนุนภารกิจค้นหาและกู้ภัยทางทะเล ถือว่าเป็นเรือที่สร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติได้หลากหลายมิติ สำหรับราคาของเรือหลวงหนองคายหากตีเป็นมูลค่าแล้วว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามาหากเทียบกับเรือรบประเภทเดียวกันในต่างประเทศก็ถือว่ามีราคาที่ใกล้เคียงและสมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาถึงขีดความสามารถที่ได้รับ ในแง่ยุทธศาสตร์เรือหลวงหนองคายมีความสำคัญต่อกองทัพเรือไทยอย่างยิ่ง เพราะช่วยเสริมสร้างศักยภาพในการปกป้องน่านน้ำและสิทธิประโยชน์ทางทะเลของไทย ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองเส้นทางการขนส่ง การป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย หรือการป้องปรามภัยคุกคามจากต่างประเทศ เรือรบลำนี้จึงถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบคือชื่อเรือหลวงหนองคาย ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม การตั้งชื่อเรือจึงมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ในการเชื่อมโยงกองทัพเรือเข้ากับประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ เมื่อมองภาพรวมแล้ว HTMS Nong Khai ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดาแต่เป็นเสมือนเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่ช่วยยกระดับศักยภาพกองทัพเรือไทยให้ก้าวทันกับความท้าทายในปัจจุบัน ทั้งในด้านความมั่นคงทางทหารและการช่วยเหลือประชาชน เรียกได้ว่าเป็นเรือที่ตอบโจทย์ได้ทั้งสองด้านอย่างลงตัว เพื่อนๆที่ชื่นชอบเรื่องราวของเรือรบหรือยานพาหนะทางทหาร คงจะเห็นแล้วว่าเรือหลวงหนองคายเป็นเรือที่น่าสนใจไม่น้อย ทั้งในด้านเทคโนโลยีความสามารถและมูลค่าการลงทุนที่สะท้อนถึงความสำคัญขององค์การเสริมสร้างกำลังทางทะเลของไทย หากใครอยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเรือรบลำอื่นๆ หรือยานยนต์ที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้คงต้องขอจบเรื่องราวของเรือหลวงหนองคายไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.